นะครับ อาหารมื้อดินเนอร์ของการกักตัวนะครับ ปวดใจเหลือเกิน ไม่มีที่จะนั่งกินนะครับ แคบเหลือเกิน นะครับ เป็นสตูนะครับ น่าจะสตูหมูนะครับ มีผักมาให้นะฮะ ผมจะนั่งกินตรงไหนได้เนี่ยชีวิต <laughs> ไม่มีโต๊ะให้นะฮะ ต้องไปนั่งบนกล่องนู้นก็ มืดนะครับ เวรกรรม เดี๋ยวหาวิธีกินกันฮะ ครับผม มื้อแรกของการกักตัวนะครับ คืนวันที่ 29 เข้า 30 มกรานะครับ ปี 2011 นะครับ ตอนนี้เวลาที่นี่เที่ยงคืน 11 นาทีนะครับ ผมต้องดินเนอร์แล้ว <laughs> นะครับผม มื้อแรกนะครับ ของการกักตัวนะครับ รสชาติอาหารก็น่าจะ กินกันตายครับผม ผักดองอะไรวะเนี่ย ไม่ไหวอ่ะ ไอ้ผักนี่ไม่ไหวเลยครับ ไอ้นี่พอได้ ผักนี่แบบเหมือนมีกลิ่นอะ เหมือนกลิ่นไม่สู้ดีแล้วอะ กินดึกหรือเปล่าผม ลำบากที่นั่งกินก็ไม่มีอีกนะฮะ โอ้ชีวิต ข้าวเยอะครับ แต่ผมว่ากับข้าวน้อยไปหน่อย ตายแล้ว แล้วไม่ถูกปากด้วย 21 วันนะจ๊ะ จะรอดไปยังไงเนี่ย 21 วันเนี่ย ออกไปไหนก็ไม่ได้นะครับ ต้องทนนะครับผม อยากกลับมาเดินทางช่วงนี้นะฮะ หมูหรือเนื้อวะเนี่ย ท่านนี้ก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ พระแม่กวนอิมนะครับ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ตอนชั่วโมงนี้มัน ตอนบุ๊กก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเขานะครับ น่าจะหมูนะครับ ถ้าเนื้อผมจะได้กลิ่นน่าจะแรงกว่านี้ นะครับโอ้ย น่าจะ เดี๋ยวผมจะน่าจะต้องโทรไปที่ฟอนต์ด้วยนะครับว่า ผมกินทานเนื้อไม่ได้นะครับ ไม่ออกหมูหรือเนื้อ แต่กล้องไม่โฟกัสน่ะ ฮัลโหล โฟกัสแล้วต้องอยู่ไกลๆ ไม่อร่อยเลยอ่ะอยากได้ไข่ดาวโปะ โหตายแล้วอย่างนี้21 วันนี้กี่มื้อเนี่ย60 มื้อครับ เนื้อแล้วแหละ กลิ่นมันไม่ใช่หมูอ่ะ น่าจะเป็นเนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จผมต้องโทรไปบอกเขาหน่อยละ ชีวิต มื้อแรกกักตัวก็ห่วยเลยฮะ ทำใจครับผม เหงาแล้วก็อาหารไม่ถูกปากอีก 21 วันแล้วนะเว้ย ต้องอยู่อีก 21 วันเลยนะเฮ้ย ต้องทำใจนะครับ เดินทางช่วงนี้นะ เนื้อแล้วแหละ ไม่เนื้อก็แกะอะ มื้อเช้าจะเป็นอะไรเนี่ย ดูแล้วครับ คงจะเป็นอาหาร local อะครับ คือถ้าอาหารเป็น western เนี่ยผมยังพอได้นะ local จ๋าๆแบบนี้ไม่ไหว หมดเพราะหิวล้วนๆนะครับ แล้วอยากจะทานอะไรหวานๆด้วยเนี่ย อยากจะดื่มโค้ก ไม่มี เซ็ง นะครับ ผักทานไม่หมดนะฮะ ก็จบมื้อแรกของการกักตัวไปอย่างเซ็งๆนะครับ กินโอ้โหที่นั่ง กินยังไม่มีมานั่งกินบนเตียง นะครับผมก็ ผ่านไปหนึ่งมื้อครับ มื้อแรกนะครับ นะเนี่ย ไดอารี่เก็บความทรงจำเอาไว้ว่าชีวิตหนึ่งนะครับ เราได้มาอยู่ช่วง เกิดโรคระบาดพอดีนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามื้อหน้า แล้วก็หรือวันอื่นๆที่ผมทำกิจกรรมอะไรอยู่ในห้องกักตัวนะครับ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายครับ ถ้าชอบก็ไลค์แชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้ะ